ประตูเปิดแล้วเรารีบออกไปก่อนดีกว่าเอ้ยแบคทีเรียรอด้วยเฮ้ยไปเจ้าแบคทีเรียโดนเข้าให้แล้วสปอนบ๊อบมาแล้ววิ่ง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 รีบออกจากตรงนี้กันแล้วก่อนเรานี่แหละทางออกนี่แหละทางออกว้ายมันมาอีกตัวมันมีสองตัวเดี๋ยววิ่งไปก่อนดีกว่าเราวิ่ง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 เดี๋ยวความทะลา ฮ่าฮ่าไอ้พวกเด็กๆทั้งหลายอย่าหวังว่าพวกแกจะหนีรอดจากเมืองบาดาลของฉันไปได้ฮ่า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 
เฮ้ยพี่บอลลูกเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะจุบโดนขังไว้ที่ใต้บาดาลแล้วน้องเกดใช่หรือเปล่านี่
ไม่รู้เหมือนกันสิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันพาเราไปไหน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกฮ่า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 โอ้โหดีเลยเราถูกส่งมาที่ร้านอาหารกำลังหิวข้าวพอดีเลยน้องเกดสำรวจดิว่ามีอะไรบ้าง
เฮ้ยนี่มันปลาไหลนี่นะ
โอ้โหเราเอาปลาไหลไปย่างดีไหม
ไม่นะ
น่าจะอร่อยดีแต่มันน่ากลัวมากเลยรีบไปสั่งอาหารกับไอ้เจ้าปลาหมึกก่อนดีกว่าน้องเกด
โอเค
เฮ้ยมีอะไรกินบ้างอ๋อยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกพวกคุณจะกินอะไรดีอ่ะกินอะไรน้องเกดเบอร์เกอร์ไหม
กินเบอร์เกอร์ธรรมชาติดีกว่า
เบอร์เกอร์ก็น่าจะอร่อยนะทำง่ายด้วย อย่างนั้นเราขอเป็นเบอร์เกอร์ธรรมชาติสองที่นะได้เลยพวกแกไปนั่งรอสักครู่นะเดี๋ยวจะจัดเบอร์เกอร์เนื้อแสนอร่อยที่สุดให้พวกแกได้ชิมลิ้มรสและติดใจไปจนวันตายฮ่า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 โอเคเอาไปนั่งรอก่อนนะน้องเกดเนาะ
โอเค
นั่งตรงนั้นแหละรออาหารก่อนรู้สึกว่าตอนนี้จะหิวมากเลยเฮ้ยทำไมมันนานจังเลยล่ะน้องเกดเฮ้ยตัวอะไรว้าย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ร้อนจังเลยเฮ้ยไอ้นี่มัน
แพทริก
แพทริกใช่ไหม
มันหายไปไหนแล้วไปสั่งอาหารดีกว่าป้าพี่บอไปสั่งอาหาร
เฮ้ยมันหายไปแล้ว น้องเกดไปถามดูว่าอาหารเราได้หรือยัง
อาหารได้หรือยัง
รอก่อนสักครู่พ่อครัวเรามีแค่หนึ่งคนใจร้อนทำไมนักหนานะ
หิวจะแย่แล้วนี่ท้องปวดท้องมาตั้งนานแล้ว
ใจเย็นๆสิรอก่อนมันจะใช้เวลา ขั้นต่ำสักประมาณสองนาทีพวกแกรอไม่ได้หรือไงถ้ารอไม่ได้ก็ออกจากร้านไปเลย
มันมีวิธีที่ทำให้เร็วๆหน่อยได้ไหม
อ๋อถ้ามีวิธีที่ทำให้เร็วนะพวกแกก็ไปทำเองแล้วกันนะ
โอ้ยก็ได้ตัวคุณปลาหมึก อ่ะพี่ปอเราไปทำเองกันเถอะมันรอนาน
โอ้จะหิวจะแย่อยู่แล้วทำเองก็ทำเองสิข้างล่างเอ้ย
ไปลงไปชั้นใต้ดินไปเอาพาร์ตี้
อ๋อพาสตี้มันอยู่ชั้นใต้ดินเหรอ
ใช่
ทำไมมันน่ากลัวงี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิสงสัยเขาอาจจะไม่มีไฟติดหรอมั้ง
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าปลาหมึกมันบอกว่าห้องหลังอย่าไป
เอ๊ะพี่บอมันมีอะไรเว็บๆไม่รู้สิ
ตัวอะไรอ่ะ มันเข้าไปในห้องนี้แต่ไอ้เจ้าปลาหมึกว่าห้ามเปิดห้องนี้เด็ดขาดมันมีรูปหัวกะโหลกด้วย
ใช่จริงๆด้วยป้าพี่บอไปเอาพาร์ตี้ดีกว่า
หยิบ ไหนไหนไหนพาสตี้ตรงไหน
นี่พาร์ตี้อยู่ตรงนี้
โอ้โหเยอะแยะเลยพาสตี้เอ้าไอ้สีเขียวนี่มันคืออะไรอ่ะ
มันน่าจะหมดอายุแล้วมั้ง
มันขึ้นลาเออตรงนี้มีรหัสผ่านด้วยไม่รู้ว่าเป็นรหัสอะไรโอ้โหพาร์ตี้เยอะแยะเลยแต่พี่
เร็วๆหน่อยพี่ Pa oo เร็วๆ
แต่พี่ Pa oo คิดว่ากลิ่นมันแปลกๆยังไงไม่รู้นะน้องเกดพาร์ตี้นี่มันเหมือนกลิ่นเล็บเท้ามนุษย์เลยรู้
เออ ใช่
อย่าบอกนะว่า
เรากินเนื้อมนุษย์เข้าไป
ไม่น่าใช่แล้วพี่ Pa oo ว่าเราไปกินดูก่อนแล้วกันนะ
เออแล้วพี่ Pa oo
ถ้าเราไม่กินรับรองว่าวันนี้เราอดตายแน่เพราะว่า
ใช่
ไม่มีอะไรกินเลยโอ้โหไอ้เจ้าเพชรทิกก็ยังอยู่มันไม่ไปไหนเลยสงสัยมันจะหิวข้าว
พวกเราได้พาร์ตี้มาแล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะ
อ๋อดีเลยห้องครัวอยู่ด้านหลังฉันพวกแกเข้าไปทำได้เลยเครื่องครัวมีครบ
อ่ะแล้วในห้องครัวน่ะมันอยู่ทางไหน
นี่ไงเห็นประตูไหมนี่ประตูข้างๆฉันนี่เข้าไปเลย
โอเค
เจอยังน้องเกด
เดี๋ยวแล้วนี่ไง
อ๋อตรงนี้เลยเราต้องทอดก่อนใช่ไหม
ใช่
ทำให้มันสุกก่อนแล้วกันจากนั้นเราก็ใส่
เอาไปกลบกับอันนี้
ใส่ขนมปังลงไป
ใช่ใส่ซอส
แล้วก็ ขอใส่ซอสก่อนมัสตาร์ดด้วยนะน้องเกด
แล้วก็มัสตาร์ดใช่ไหม
โอเคแล้วก็ชอบผักอะไรก็หั่นได้เลยนะ
ผัก
เดี๋ยว
ใส่ผัก
เดี๋ยวเอาผักกาดก่อนแล้วกันขั้นแรก่
นี
หั่นเลย
แล้วก็หัวหอม
ใช่เลยหั่นลงไปหิวจะแย่อยู่แล้วรีบทำ
แล้วก็แตงกวา
สุดยอดไปเลยเริ่มสวยแล้วเบอร์เกอร์เรา นี่แน่
ว่าแต่ทำไมเบอร์เกอร์ไม่ใส่ส่วนสวมผสมอาหารเยอะจัง
โอ้โหก็เราชอบนี่มีของเยอะๆมันถึงจะอร่อย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอพี่ Pa oo ด้วยพี่ Pa oo ใกล้จะเสร็จเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไป เอาขนมปังกบอีก เรียบร้อย
เสร็จแล้วดูน่ากินมากเลย
เราไปกินดีกว่า พวกแกทำเสร็จแล้วก็ไปนั่งกินได้เลยนะ
งอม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 อืม้อร่อยมากเลย
โอ รู้สึกอิ่มท้องแล้ว
เอ๊ะพี่ Pa oo ดูเหมือนว่า อาหารของเรากินเข้าไปเหมือนเล็บเท้าใครบางอย่าง
มันมีกลิ่นแปลกๆแล้วน้องเกดนะ
ใช่ใช่ด้วย
ได้เวลาจ่ายอาหารแล้วทั้งหมดแปดสิบเก้าบาท
หุยทำไมมันแพงจังเลยอ่ะน้องเกมีแค่สี่สิบบาทเองพี่ Pa oo มีกี่บาท
มีสามสิบแปดบาทเอง
หุยทำยังไงด
ไม่ได้ไม่ได้พวกแกไม่มีจ่ายพวกแกก็ต้อง
ี
รับชะตากรรม
รับชะตากรรมอะไรล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่ารอดูก็แล้วกันฮ่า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 เฮ้ย
เฮ้ยไม่นานเราโดนจับแล้ว
สงสัยมันจะจับเรามาขังไว้ห้องใต้ดินน้องเกดดูสิเฮ้ยมีคนอยู่ข้างในด้วยไอ้เจ้าแบคทีเรียแกมาติดอยู่ที่นี่เมื่อไหร่นี่ ฉันมาติดตั้งนานแล้วมันจับฉันมาขังได้เป็นปีแล้ว แล้วแกติดข้อหาอะไรอ่ะฉันจะมาแอบขโมยสูตรร้านอาหารของมันมันก็เลยจับฉันลงมาเฮ้ยแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไง มันมีรหัสผ่านพวกแกต้องหังสังเกตในห้องนี้ดีๆว่ามีอะไรผิดสังเกต เฮ้ยน้องเกดเจ้าแบคทีเรียบอกว่า เราต้องสังเกตในห้องนี้ให้ดีเผื่อมันจะมีรหัสเฮ้ยเหมือนว่าตรงนี้จะมีรหัสน้องเกด
ใช
ลอง่ ลองสำรวจดูสิว่า ดาวมีกี่ดวงน้องเกด
ดาวมีสอง
แล้วก็ ปลามีกี่ตัว
ปลาเหรอปลามี
มีกี่ตัวน้องเกด
ปลามีสี่
สี่ตัวเหรอ มันน่าจะเป็นรหัสผ่านที่ถูกต้องนะพี่ Pa oo คิดว่าเราน่าจะออกจากห้องนี้ได้สำเร็จนะน้องเกดเดี๋ยวพี่ Pa oo ลองใส่รหัสก่อนสี่ตัวแล้วไอ้เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมนี่แหละน้องเกดสังเกตดูสิ
มีเอ่มห้า
มีห้าใช่ไหม นับดูให้ดีๆนะแล้วก็ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันมีมีเท่าไหร่น้องเกดลองดู
มีห้าเหมือนกัน
มีห้าเหมือนกันเหรอลองใส่ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยประตูเราเปิดได้แล้วเย้เราน่าจะออกจากตรงนี้ได้แล้วเฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้แบคทีเรียให้เราช่วยไหม พวกแกไปเอาชะแลงอยู่ที่ห้องพักแต่มาให้เปิดให้ข้าหน่อยเฮ้ยน้องเกดเราไปเอาชะแลงมาช่วยไอ้เจ้าแบคทีเรียด้วยนะ
โอเค
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละหยิบเลยหยิบเลย นั่นแหละเออโอเคเราไปเปิดให้เจ้าแบคทีเรียก่อนดีกว่าเผื่อมันจะช่วยอะไรเราได้สงสารมัน
โอเค
เปิด
ไขมันเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ Pa oo ไขก่อนเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ได้วะรอรอรอแป๊บหนึ่งแบคทีเรียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้น้องเกดลองดูสิได้ไหม
ได้แล้วโอ้ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะได้แล้ว
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยเอ้า ทำไมไปงั้นเลยล่ะน้องเกด
ไม่รู้เหมือนกันสิมันบอกว่ามันหนีไปก่อน
โอ้โหไม่ช่วยเราเลยกลัวอะไรนักหนาเฮ้ยแล้วมันไปทางไหนนี่
พี่บอกน้องเกดคิดว่าจะไปทางนี้เหรอมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามไปดูแล้วกันเฮ้ย
ตามไปดูกันเถอะ
ตรงนี้เหมือน นี่ไงทางออกน้องเกดแต่เฮ้ย
มันเหมือนมีโค้ดอะไรบางอย่างน้องเกดอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร
ประตูมันมีรหัสปีปะ
เราไปดูโค้ดกัน
พี่ Pa oo คิดว่า ประตูนี้เราจะเป็นทางออกที่ดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเกดว่าไม่ใช่นะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เออนี่ไงนี่ไงไงลองกดดู เฮ้ย ตรงนี้มีโค้ดด้วย
ไปไปกดกัน
ลองไปกดน้องเกดเป็นคนกดแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ Pa oo รออยู่ข้างนอก
โอเค
รู้สึกว่าไอ้เจ้าแบคทีเรียมันจะหนีหลบไปเลยหลบไปไหนก็ไม่รู้รีบกดเลยรีบกดเลยเราจะได้รีบรีบออกจากตรงนี้
โอเค
หายใจไม่ออกเต็มทีแล้วเพราะว่าในห้องนี้มันร้อนเสียเหลือเกิน
นั่นไงว่าเราไม่ใช่ทางออกเฮ้ย
ไอ้แบคทีเรียรออะไรอ่ะโอ้ยสปอนบ๊อบมาแล้วมันเป็นกับดักวิ่ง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 โอ้โหมันเป็นกับดักน้องเกดรีบวิ่งนะน้องเกดอยู่ไหนนี่
วิ่ง อยู่ข้างหลังพี่บอพี่บอไม่รอเลย
ตามมาเลย ตามมาตามมาเร็ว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 ตรงนี้ตรงนี้ตามมาแล้วเอ้ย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 นี่แหละตรงนี้แหละน่าจะเป็นทางออกใช่ไหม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 ว้าย่
รู้แล้วรู้แล้ว ไม่ใช
มันมาอีกแล้วว้ายโอ้ยวิ่งวิ่งน้องเกด
สปอนบ๊อบ วิ่ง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 วิ่
น้องเกดวิ่งรอพี่ Pa oo ได้วิ่ง
ง
พี่ Pa oo โดนจับโอ้เอาอีกรอบแล้วกันวิ่งเร็วนะเกดวิ่งเร็วนะตามพี่ Pa oo มาวิ่งวิ่ง่
โอเค วิ ง
วิ่งอย่างเดียวเลยไม่ต้องหยุดนะวิ่ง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  go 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 น้องเกดอยู่ไหนออยู่หลังพี่
วิ่งไป เล ยไม่ต้องหยุด
Pa oo
อยู่หลัง
วิ่งวิ่งตามพี่ Pa oo มาเฮ้ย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 วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนสับสนไปหมดแล้วนี่โอ้ยมันกลับไปแล้ววิ่ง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 เร็ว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 
เฮ้ยหันไป วิ่งวิ่งวิ่งก่อนพี่แซงนั้นพี่พอไปแล้วพี่พอตามหลังตามตูมานะ
เราจะออกให้ได้เราจะออกจากตรงนี้ให้ได้วิ่งวิ่ง
ใช่
โอ้โหทำไมทางมันคดเคี้ยวเหมือนเขาวงกตเลยอย่างนี้ทางออกมันอยู่ตรงไหนนี่
ไม่รู้สิวิ่ง
เขาบอกให้เราต้องวิ่งอย่างเดียวเราต้องรีบวิ่งไปแล้ววิ่งออก
พี่บอกว่าแซงหน้าหนูไปแล้วแซงได้ไงเนี่ย
พี่Pa ooวิ่งเร็วก่อนเอ้ยตรงนี้ใช่ทางออกหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้มีไหม
ใช่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ใช่ทางออกหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้มันมือรหัส
มันมีรหัสวิ่งผ่านไปเลย
โอ้โอ้โอ้เอาตรงนี้ทางตันเอาตรงนี้แล้วกันวิ่งวิ่งน้องเกดวิ่ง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 เว้ย
โอเค มันคือทางเราเฮ้
ว้าย
ย ไม่นะถูกหมดแล้ว
เอา นึกว่าเรารอดแล้วไม่ใช่เหรอ
เราถูกบดไปเป็นเนื้อ
เขาทำอะไรกับเรานี่มีตัดด้วยเขาเอาเรามาบดเหรอ
ใช่เอามาบดเป็นอาหารที่เรากินไว้หรือว่าอาหารที่เรากินมันเป็นเนื้อคน
อย่าบอกนะว่า โอ้โหปาร์ตี้ที่เรากินเข้าไป มันเป็นเนื้อคนนั่นเองโอ้โห ไม่ไหวแล้วอย่างนี้เอาไหมแล้วกันรอบนี้เราต้องออกให้ได้พี่Pa ooเห็นรหัสอยู่ตรงนั้นคิดว่ามันต้องมีรหัสเปิดแล้วกัน่วิ่งไปก่อนแล้วกันน้องเกดเดี๋ยวพี่Pa
วิ ง
ooวิ่งไปดูรหัสอยู่ที่ห้องปาร์ตี้ก่อนแล้วกันนะ
เค
คิดว่ามันมีรหัสเดี๋ยวพี่Pa ooจะลองไปกดดูวิ่งตามหน้าพี่Pa ooไปเลย
เค
go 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 เพราะว่าถ้าเราวิ่งไปสุดทางเราจะไปโดนบท ใช่ไหม
หนีแล้ว
วิ่งอย่างเดียวเลยไม่ต้องรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอยดูนะทุกคนเราต้องเอารหัสจากห้องปาร์ตี้นะที่เป็นกระดาษสีขาวๆแล้วเอาไปใส่รหัสที่พี่Pa ooกับน้องเกดวิ่งผ่านไปเมื่อกี้แต่ทุกคนต้องทำให้เร็วๆนะเพราะว่าไอ้เจ้าสปอนบอทมันจะมาอย่างเร็วเลยถ้าอยากผ่านเกมนี้ต้องดูพี่Pa ooกับน้องเกดเป็นตัวอย่างตามไปเลยนี่ไงนี่ไงตรงไหนนะใกล้ถึงยังนี่นี่นี่เรา
ถึงแล้วกดรหัสเลย
นี่นี่นี่เราต้องรีบกดรหัสนะนี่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 ถ้าเรากดช้าสปอนบ๊อบมันจะมามาดูว่าเราจะผ่านหรือไม่ดึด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 เรียบร้อยเย้
เย
มีคน้มาช่วยเราแล้วไอ้เจ้าหมีจัดการมันเลยเย
เย้
้ ในที่สุดเราก็ผ่านได้เย้สนุก
สำหรับวันนี้ใครที่สนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอเจอพี่Pa
บ๊ายบา
ooใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
ย